สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ เนื่องจากครูจ๋าได้มอบหมายงานไป ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังเนื้อหานะคะ แล้วกลับไปทำงานของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ไปค่ะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันนะคะ วัฏจักรชีวิตนะคะ เป็นเรื่องของสัตว์นะคะ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3น่ะจะได้เรียนเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิต เด็กๆเคยเรียนกันไหมคะ เราลองมาทบทวนกันก่อนว่าเรามีความรู้เรื่องนี้กันหรือเปล่านะคะ นักเรียนลองอ่านสิคะ อ่านเป็นไหมคะคำนี้ คำนี้อ่านว่า วัฏจักรนะคะ อ่านว่า วัฏจักรคำนี้นะคะ วัฏจักรสะกดพร้อมกันนะคะคำนี้อ่านว่า วัฏจักรนะคะหลังจากที่เราอ่านภาษาไทยเสร็จแล้วเรามาอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า animal life cycle นะคะคำแรกเด็กๆดูตามนะคะ animal นะคะสะกดด้วย A N I M A L อ่านว่า animal นะคะ animal แปลว่าสัตว์ในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า life life นะคะ L I F E อ่านว่า life แปลว่าชีวิตนะคะคำสุดท้ายคำนี้อ่านว่า cycle นะคะสะกดด้วยตัว C Y C L E อ่านว่า cycle แปลว่าวัฏจักรนะคะ รวม3คำนี้อ่านว่า animal life cycle แปลว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกแบบนี้นะคะไปต่อค่ะ เรามาหาความหมายเรารู้ไหมคะว่าคำว่าวัฏจักร หมายถึงอะไรนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ อ่านพร้อมกันเลยค่ะเป็นวงจรชีวิต ของสัตว์นะคะ หมายถึง ชีวิตการเจริญเติบโต ของสัตว์ ที่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง มาอย่างเป็นระบบนะคะ การเจริญเติบโตของสัตว์บางชนิด จะมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันนะคะเด็กๆให้ความสำคัญเกี่ยวกับสีแดงๆที่ครูจ๋าทำเครื่องหมายไว้นะคะนั่นคือจุดสำคัญนะคะ วัฏจักรชีวิตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงจรชีวิตก็ได้นะคะ คือมันเหมือนกับเป็นรูปวงกลมเรียกว่าวงจรแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งหมายถึงการเจริญเติบโตเห็นไหมคะเป็นการเจริญเติบโต ต่อเนื่องกันต่อเนื่องก็คือต่อกันเรื่อยๆแบบนี้คือคำว่าต่อเนื่องอย่างเป็น ระเบียบนะคะก็คืออย่างเรียบร้อยก็คือเป็นแบบแผนที่เขาวางไว้ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีวัฏจักรชีวิตแตกต่างกันเดี๋ยวเราลองไปชมว่าวันนี้ครูจ๋าจะนำสัตว์อะไรมาให้เด็กๆดูวัฏจักรชีวิตนะคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วันนี้ครูจ๋าจะพาเด็กๆไปดูวัฏจักรชีวิตของเจ้าผีเสื้อกันค่ะพร้อมไหมยังคะพร้อมแล้วเราไปเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นรูปของ สิ่งมีชีวิตที่ครูจ๋านำมาให้ดูเห็นไหมคะว่ามีอะไรบ้างเด็กๆรู้จักไหมคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรนะเด็กๆรู้จักไหมคะนี่คืออะไร อันนี้ล่ะคะคืออะไรลองทายในใจกันก่อนและอันนี้อะไรเนี่ยรูปร่างแปลกๆแบบนี้คืออะไรคะ อันนี้เด็กๆน่าจะต้องตอบได้แน่นอนสวยๆแบบนี้คือผีเสื้อนะคะ เราลองไปดูภาพแรกเลยค่ะ อันนี้คือรูปของไข่นะคะเป็นรูปของไข่ ต้องเป็นไข่ของอะไรต้องเป็นไข่ของผีเสื้อนั่นเองเนาะเพราะว่าเด็กๆเราจะเรียนเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะต่อไปนี่อะไรคะ หนอนค่ะหนอนนะคะ ต่อไปค่ะ ดักแด้นี่เขาเรียกว่าดักแด้สวยไหมคะ ดักแด้มันติดกับต้นไม้นะคะ ติดกับกิ่งไม้เห็นไหม ห้อยมาแบบนี้และสุดท้ายคือผีเสื้อนะคะ ซึ่ง ทั้งสี่ภาพเนี่ยเราจะสามารถ เรียงลำดับกลายเป็น วงวัฏจักรชีวิตหรือวงจรชีวิตของผีเสื้อได้ แต่ก่อนที่เราจะเรียงลำดับเรา ไปดูความรู้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจ๋า จะสอนวัฏจักรชีวิตโดยให้หนูดูคลิปนะคะ พร้อมกับฝึกร้องเพลงวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไปด้วย โอเคไหมคะ เราสังเกตเห็นภาพนี้นะลูกเนาะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผีเสื้อ ในรูปแบบต่างๆนะคะ เราไปลองใครร้องได้ฝึกร้องตามวันหลังจะได้จำวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อได้นะคะ พร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ เดี๋ยวครูจ๋าเตรียมเรื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เราดู
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตั วใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ไปแล้วนะคะสำหรับเพลงวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อสนุกไหมคะเด็กๆลองไปฝึกร้องนะคะถ้าใครร้องได้วันหลังก็จะสามารถเรียงลำดับวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อได้นะคะหลังจากที่เราดูคลิปไปแล้วนะคะครูจ๋าจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ มาดูวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะ แป๊บนึงนะคะ ไปค่ะ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อเด็กๆสังเกตนะคะเราจะเห็นรูปใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นรูปการเปลี่ยนแปลงของผีเสื้อในแต่ละ ช่วงวัยของเขานะคะเราดูตอนนี้อันนี้อะไรนะเราเคยเห็นมารอบนึงแล้วนี่คือ ไข่ใช่ไหมคะอันนี้คืออะไร หนอนตัวหนอนอันนี้คืออะไร อันนี้แทนด้วยผีเสื้อเห็นไหมคะเกาะอยู่บนดอกไม้และนี่คืออะไร สวยๆ ตัวกลมๆแบบนี้เรียกว่าดักแด้นะคะ เรามาเรียงลำดับ วัฏจักรชีวิตของเจ้าผีเสื้อกันนะคะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของเจ้าผีเสื้อต้องเริ่มตั้งแต่อะไรดีคะ ต้องเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ค่ะคือไข่ใช่ไหมคะ เป็นไข่ก่อนไข่อยู่บนใบไม้เห็นไหมบนใบไม้อ่อนนี่ไข่อยู่บนใบไม้หลังจากนั้นต้องมีลูกศรนะคะถ้าจะเป็นวัฏจักรได้จะต้องมีการขีดเส้นลูกศรลูกศรชี้ไปไหนชี้ไปที่ตัวหนอนเห็นไหมคะชี้ไปที่ตัวหนอนนี่บอกว่าเป็นตัวหนอนจากนั้นตัวหนอน มีลูกศรเห็นไหมคะต้องมีลูกศรก่อนนะคะลูกศรแล้วไปที่อันนี้อะไรคะตอบได้ไหมเรียกว่า ดักแด้นะคะแล้วไปไหนต่อคะต้องมีอะไรก่อนมี ลูกศรก่อนนะคะลูกศรจากนั้นไปไหนคะ ดักแด้ออกมากลายเป็น ผีเสื้อแสนสวยนั่นเองนะคะกลายเป็นผีเสื้อแล้วผีเสื้อที่มันโตเต็มที่มันก็จะสามารถออกไข่เห็นไหมคะมันก็เลยชี้เป็นวงกลมได้เห็นไหมคะเด็กๆจะสังเกตได้ว่าการที่มันหมุนวนแบบนี้เป็นวงกลมแบบนี้เขาถึงเรียกว่าวัฏจักรนะคะถึงเรียกว่าวัฏจักรนั่นเองนะคะหมุนวนเป็นวงกลมหรือเป็นวงจรเรียกว่าวัฏจักรนะคะใครตอบได้เก่งมากนะคะเราไปต่อกันเลยค่ะ หลังจากดูผีเสื้อเสร็จครูจ๋ามีตัวต่อไปค่ะตัวนี้เด็กๆเรียกว่า กบนะคะวัฏจักรชีวิตของกบนั่นเองนะคะเราลองมาสังเกตตรงนี้ว่าเด็กๆจะรู้จักไหมว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะอันแรกเรียกว่าอะไรคะ ไข่นะคะไข่กบสีขาวๆมี จุดดำๆอยู่ตรงกลางนี่คือไข่กบนะคะอันนี้เรียกอะไรคะ ตัวเล็กๆมีหางว่ายน้ำได้นะคะเรียกว่าลูกอ๊อดนะคะลูกอ๊อดเป็นลูกของกบนั่นเองหลังจากนั้นก็จะลูกกบเริ่มมีขาเห็นไหมคะเริ่มมีขาละเริ่มมีขาแล้วขึ้นมาบนบกได้ เรียกว่าลูกกบนะคะตัวเล็กๆเรียกว่าลูกกบแต่ถ้ามันตัวโตขึ้นเขาเรียกว่า กบเต็มวัยก็คือตัวโตนะคะไม่มีหางหางหายไปหมดแล้วตัวใหญ่ๆแบบนี้เรียกว่ากบเต็มวัยนั่นเองนะคะ เราไปดูวัฏจักรกันชีวิตของกบกันต่อเลยค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมคะเราจะเริ่ม จาก ไข่กันนะคะเดี๋ยวครูจ๋าขอทำเครื่องหมายแป๊บหนึ่ง วัฏจักรให้เริ่มจากไข่ก่อนนะคะเด็กๆไปดูไข่เห็นไหมคะไข่ลอยอยู่ในน้ำจากนั้นตัวมันก็จะเริ่มโตเด็กๆสังเกตนะคะนี่เริ่มโต โตขึ้นมานะคะเรา ถ้ามันเริ่มโตแล้วมันว่ายน้ำออกแบบนี้นะคะเด็กๆเขาเรียกว่าเป็นลูกอ๊อดนะคะในกบเรียกว่าลูกอ๊อด ลูกอ๊อดจะเริ่มมีขาเห็นไหมคะเนี่ยขาเริ่มออกมาแล้วอันนี้ยังไม่มีขาแต่เริ่มจะมีขานะคะลูกอ๊อดลูกอ๊อดถ้าลูกอ๊อดโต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 มาเจอตัวนี้จะกลายเป็นลูกกบเห็นไหมคะลูกกบก็คือมีหางอยู่นะคะแต่ละมีขาสองข้างมีขาหน้าด้วยขาครบแล้วเนี่ย มีทั้งขาหน้าและก็ขาหลังสามารถขึ้นมาบนบกได้นะคะลูกกบเห็นไหมเริ่มขึ้นมาบนบกได้แต่ลูกอ๊อดนี่ขึ้นมาบนบกไม่ได้นะคะเพราะยังมีขาไม่ครบมีแค่ สองขานี่ยังขึ้นมาไม่ได้จะขึ้นมาบนบกได้ต้องมีสี่ขานะคะ หลังจากนั้นเห็นไหมลูกกบหางก็จะเริ่มหายแล้วค่ะมีขาครบมาอยู่บนบกแล้วเห็นไหมนี่ลูกกบ ลูกกบเริ่มโตจากนั้นหางจะหดสั้นจนหมดเลยค่ะเด็กๆเหลือแต่เป็นตัวกบแบบนี้คือกบตัวเต็มวัยหรือโตเต็มที่ซึ่งถ้ามันโตเต็มที่มันก็จะสามารถสืบพันธุ์แล้วก็ออกไข่เห็นไหมคะวนมาแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเป็นวัฏจักรเลยเห็นไหมคะเกิดเป็นวงกลมแบบนี้เน้นย้ำอะไรที่เป็นวงกลมแบบนี้เรียกว่าวัฏจักรนะคะ ไปต่อค่ะ เรามาเรียงลำดับวัฏจักรชีวิตของกบกันค่ะต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะ ไข่เห็นไหมคะไข่ต้องมีไข่ก่อนไข่แล้วต้องเขียนอะไรก่อนเขียน ลูกศรนะคะอย่าลืมเด็ดขาดต้องไปมีลูกศรจากลูกศรต้องกลายเป็นอะไรก่อนลูก ลูกอะไรคะลูกอ๊อดเห็นไหมคะตัวเล็กๆว่ายน้ำได้แบบนี้ลูกอ๊อดมีหางนะคะ จากลูกอ๊อดต้องเขียนอะไรก่อน ลูกศรเห็นไหมคะลูกศรจากลูกอ๊อดกลายเป็นอะไร ลูกกบเห็นไหมคะเป็นลูกกบจากลูกกบกลายเป็นอะไรคะ มีลูกศรก่อนแล้วค่อยกลายเป็นกบ เต็มวัยนะคะกบเต็มวัยแล้วก็ เขียนลูกศรกลับมาที่ไข่สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเกิดอะไรขึ้นคะมันหมุนวนเป็นวงกลมแบบนี้ ไม่มีที่สิ้นสุดเขาเรียกว่าวัฏจักรนะคะหมุนวนเป็นวงกลมแบบนี้เรียกว่าวัฏจักรนะคะชีวิตของกบนั่นเอง ตัวนี้คืออะไรคะเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นวัฏจักรชีวิตของเจ้า ดูก็รู้คือเต่านะคะเราจะมาดูวัฏจักรชีวิตของเจ้าเต่ากันนะคะดูสังเกตภาพก่อนสังเกตภาพก่อนที่เราจะไปต่อวัฏจักรเราต้องดูว่ามีภาพของอะไร อันแรกเด็กๆลองช่วยกันดูค่ะเป็นรูปของ ไข่ใช่ไหมคะไข่ของอะไรคะไข่ของเต่านะคะอยู่ในดินนะคะหรือว่าอยู่ในทรายนั่นเองเพราะว่าเต่าอันนี้อาจจะเป็นเต่าทะเลนะคะอยู่ที่หาดทราย จากไข่อันนี้อะไรดูจากภาพ เต่ามันเริ่มออกมาแล้วนะคะอยู่ในไข่เนี่ยเรียกว่าตัวอ่อนแบบนี้ตัวมันเริ่มพัฒนาอยู่ในไข่เรียกว่าเป็นตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนจากนั้น ออกมาก็จะมีรูปร่างเหมือนเต่าเลยค่ะ แต่แค่ตัวเล็ก เขาเรียกว่าวัยเล็ก หรือวัยเด็กของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เป็นวัยเล็กของเขาก็คือตอนที่เขาตัวเล็กๆ แต่รูปร่างเหมือนกับพ่อกับแม่ เหมือนกันเลย แตกต่างแค่ตัวเล็กนะคะ เขาเรียกว่าวัยเล็กของสัตว์แต่ละชนิด จากนั้นตัวเล็กๆก็ต้องพัฒนาตัวเองกลายเป็นตัวเต็มวัยก็คือตัวที่แข็งแรงนะคะ สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยตนเองก็จะเป็นตัวเต็มวัยนั่นเอง เราไปดูวัฏจักรชีวิตของเต่ากันต่อเลยค่ะ เราลองมาดูวัฏจักรชีวิตของเจ้าเต่านะคะ เจ้าเต่า วัฏจักรชีวิตของเจ้าเต่าเด็กๆสังเกตนะคะ เราจะเริ่มจากอะไรคะ เหมือนเดิมที่ครูจ๋าเคยสอนต้องเริ่มจาก ไข่ก่อนนะลูกนะ ไข่จากนั้นเกิดการพัฒนาค่ะ กลายเป็น ตัวอ่อนเห็นไหมคะ เป็นตัวอ่อนแล้วค่ะ จากตัวอ่อนต้องกลายเป็นอะไรคะ เมื่อกี้ เป็นวัยเล็กหรือว่าตอนเล็กๆของสัตว์ชนิดนั้นนะคะ เป็นวัยเล็กก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยเห็นไหมคะ อันนี้คือวัฏจักรชีวิตของเจ้าเต่านะคะ เรียบร้อยนะคะ จบสำหรับเนื้อหาวัฏจักรชีวิตที่วันนี้ครูจ๋ายกตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ คนไหนที่ฟังคลิปของครูจ๋าเสร็จให้กลับไปทำงานให้เรียบร้อย ตกแต่งระบายสี วัฏจักรชีวิตของสัตว์ให้สวยงามนะคะ ครูจ๋าขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันคลิปหน้าอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย